เดี๋ยวนี้มีลูกน้ากันจักคนเก่าคนนึกเก่าคนปอลูกยิงจักคนลูกยิงตัวนี้นี่กะสบายดีเนาะพี่น้องยินดีตอนขับขา้บาวซูซองเบลลีอีกเส้น 9, เก่าเส้นเคยเนาะเดี๋ยวนี้เองเบลลีก็ได้มาอยู่ที่บ้านผาคอยอ่าเมืองปากท่าแขวงบ่อกแก้วเนาะก็มาเห็นอีกขอบคุณหนึ่งเนาะที่ว่ามีอ่าประชาชนภายในบ้านแนะนําเขาเข้ามาเนาะก็คือเพิ่นอยู่กันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เฮือ,อนจะเป็นลักษณะนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะรีวิวเฮือนให้เบิ้งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเฮือนตูบตำๆเนาะนี่อ่าส่วนตัวนี้เอาไม้เนาะไม้พาแล้วก็มาคว่มใส่กันกันฝนเนาะอ่าส่วนตัวเทิงกั่นก็คือเป็นอ่าหญ้าค่าเนาะเป็นหญ้าบายเนาะที่เขาเจาะมาทักสานใส่กันอ่าอันนี้ก็คือทางด้านขาของเฮือนเนาะโอ้แต่ว่าเพิ่นก่อนนี่ปลูกมักถั่วเนาะนี่เนาะพี่น้องเป็นเครือมักถั่ว อ่าที่ว่าเพื่อนปลูกไว้กินนีแล้วเนาะอ่านี่เป็นเฮือนนี่พี่นอ้องโอ้ก็่าที่ว่าสดสซมพอสมควรเลยเฮือนหลังนี้นะแล้วก็เป็นเฮือนน้อยเนาะนี่นี่อันนี้ก็เอาอยางมาบังไวน้นะใบโลมสอดเข้าไปเพราะว่าอันนี้นี่เขาเจะเอาไม้มาซับใส่เนาะมันเกาแล้วมันจะหางนะเขาเลยเนี่ยอันนี้ก็เอามาบังอีกใบมะโคอเนาะน,นี่เนาะสำหรับหลังคาก่อนนะเอาพี่น,อนอ้องเนาะ อาจจะเป็นลักษณะนี้พี่น้องอันมุมก็คือเอาไม้ไม้ปองมาพ้าแล้วก็เห็ดแบบนี้นะพี่น้องเนาะโอ้อ่านี่ก็คือเป็นดินเพลินปุ๊บก็มีต้นมะนาวเนาะแล้วก็อันนี้เครื่องมะนอดนี่พี่น้องอ่าอันนี้ก็คือทางด่านหลังของเฮือนพี่น้องเปลี่ยนแบบนี้อ๋อ ด่านนี้ก็คือจะมีอ,อม้อยมียางนะโอ้ในพี่นอ้องเฮือนในน้อยซื้อพี่นอ้องในน้อยตั้มอนะอ,อันนี้จะเป็นผ้าหม่มผ่านอนเพลินแล้วด่านข้างของเฮือนบางนี้จะมีอ,อ้อยนะในเฮืนเพลินในน้อยโอาโอเคเนาะพี่นอนะ้องเนาะเฮือนเพิินก็จะเป็น ลักษณะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเข้าไปอาทำอ่ะเดี๋ยวเขาเข้าไปในเง่อนก็เนาะโอ้จะมืดมือด้วยพี่น้องเฮือนเนี่ยทางด้านในของเฮือนก็ต่าๆนอนเนี่บาลีเข้ามาานี่ยืนไม่ได้เด็กโงมเอาก็จะมีอยู่สองห้องนอนตามมาสังเกตเห็นนี่ห้องหนึ่งแล้วก็นี่ห้องหนึ่งเนาะที่เพื่อนนอนแล้วก็จะมีเตาไฟแต่งกินอยู่นี่อันนี้บอไว้ถวว้วยใบบวงนำใส่เนาะ อจะเป็นเฮื่องสู้ดินพี่น้องหี่อ่าจะมีหมอกาต้มนำยวนหนึ่งอันบอนนอนจะมีสองบอนอันนี้ก็คือเป็นถวยเป็นบ้วงเพื่อนทันแล้วนะอ่าสำหรับหลังคานะพี่น้องเนาะก็เป็นลักษณะนี้ตั้มๆเลยพี่น้องนน่ก็โอเคเนะพี่น้องเข้าไปถามความเป็นไปเป็นมาของขบวนนี้บ้าง สวัสดีสวัสดีน้อยสวัสดีมั้ยเออสวัสดีมั้ยยักน้อยเนาะสวัสดีอันขออนุญาตถามเด้เอืยชื่อยังก็อืแม่นนางยาือนางยาืออ๋อพอตัวนี้นี่ก็แม่นตัวฮ อ๋ออ้ายสิท้าวอยู่ห่งเออทางตัวดัวเนาะทางตัวห่าดัวห่งอ๋อโดยเอื้อยอายุจักปีก็20ปีฮะ20ปีโอ้บ่ฮอวติ20ออตนีนี่กบ่กนี่กบ่ฮู้บ่ฮู้่อืคือสิแก่ขนาดนียัง27ปีแล้วนะ้คือสิเป็นเอื้อยเฮานะบ่ว่าเป็นน้องตนีนี่เ็น เอาพูดตัวนี้ก็ได้สิบปีสิบปีไปแล้วฮะได้เอาพูดตัวนี้เนี่ยก็ได้สิบปีไปแล้วเอ๋ยเอาพวนี่ตอนอายุสิบปีสิบสิบปีไปโอ้สิบสองสิบสามโอ้สิบสองสิบสามปีโอ้เดี๋ยวนี้มีลูกน้ำกันจักคนเก้าคนเนาะเก้าคนปาลูกยิงจักคนลูกยิงตัวนี้ในสี่คนสี่คนลูกชายหาคนเดี๋ยวนี้อยู่นี่ได้สามเนาะ ยังบุยูนี่หกคนลูกน้อยๆตัวนี้ในกุนวนยังมีผุนน้อยๆอีกแต่จักเดือนเราผุนน้อยไ้จักเดือนได้ตินสองอาทิตย์ในสรงอาทิตย์ซื่ยอ๋อมีลายนูะอไปก็ยุศุสลายุเวียดเวนาตัวเนี้ได้สรงอาทิตย์ไปใจหนึ่งออัน เก่าคนนะลูกนอะ1บซีเบสคับพ่อแม่นอะ้าเมื่อซีเบสคนอาศัยอยูน้ำกันนี่เมื่ออยู่เือนหลังนี่นี่ะสึ่งคนตัวนี้เนี่ยยุบแต่ยุบพอยุบแม่เนี่ยโอ้ผู้นี้นะเกิดไหมไหมนะได้สองอาทิตย์นอโอ้แน่พี่นอ เลยซองอาทิตย์เนาะผู้หญิงผู้ชายนี่น่าผู้หญิงผู้หญิงเนาะโอ้เดี๋ยวนี้ได้ทั้งหมด่เก่าคนเนาะอาซีเผาเฮ็ดยังก่อนยอาซีเผาเฮ็ดยังไทยกันแล้วหน่าบ่เฮ็ดยังเฮ็ดไทยเฮ็ดบ่เฮ็ดไทยดิอ๋อเขาเขากินเท่ากับมีบ่อึดดิ แตะวันมีมีน้อยมีน้อยมีน้อยตัวนี้เนี่ยบํพอกินโอาบํพอกินเออปีแล้วเขาได้เฮ็ดไทยบอกไงเห็ดได้จักเป่าก่อนได้ซาบไปซู่ซาบไปกับบพอกินลูกไล่เนาะลูกไลยตัวนี้เนี่ยบํพอกินแล้วอยู่นี่สีข้นไปทั้งในหาขนไปหลินป่ะเนาะอ๋อ ี่น้องส่งส่งคนเอผู้ชายน้อยๆตัวนี้นี่กูไปซื้อขนมแล้วโอไปซื้อขนมเดไปซื้อขนมมดตัวนี้บ่ได้มาส่งนลูกเก้าตัวนี้เ่ไปนเทาก็่นแล้ว่วลูกลูกกตัวนี้นี่มาตัวนี้นี่อยู่ลนะอีสีลๆๆเพ่นอยู่พุ่นตัวนี้ด นอพ่อแม่เฮาตัว uh นี huh. oh, ่น่ะอ uh ๋อไปยูน uh ้ำ huh. พ่อแม่สิไปยูน้ำพ่อแม่เอื่ยเนาะอืมอ๋อซื้อเป็ลูกก็ได้ซื้อซาปีตัวนี้ในกูยูพ่อแม่ตัวนี้อืมยูน้ำพ่อแม่ตัวนี้นวลยูพ่อแม่ตัวนี้ด้วยอืมเพราะเฮียยูของป๋อฮะอันเดียวนี่อ่ายไปทางไหนกอไอไปทางไหนไอไอตัวนี้น่ะดยโบ้เน้ โมโหบ่วบาโมโหไปซอกินดิไปโซกองกินดิไปซอกองกิน <c oughs> อ๋อไปซอกองกินมาให้รู้ก็เนาะ <c oughs> เอาไก่อันเฮาเห็ดนะไรคือว่าน้อยๆเพื่อนน้อยจะในยุ่งกับเขากันน่ะเก่าคนสิบคนสิบเอ็ดคนอะพวกข้าพวกข้าว <c oughs> <c oughs> มีมีห้องนอนสองอนนอนอันเนาะเ <c oughs> ข้าไปพีนเนาะก็คืออัน พอกับแม่นอนน้ากันแล้วก็มีลูกอีกสี่คนนอลลูกน้อยสิกี่หนอแล้วก็อันอีสีค่คนสามขวดตัวนี้นี่นอนอยู่ไเอพอแม่อายตัวนี้อ๋อไปนอนน้าพอเท่าไม่เท่าได้หนอเลยเลยยุ้เฮือนตัวนี้นี่ก็เมนเอ็นเมนน้องเมนน้องอายตัวนี้อ๋อเลยอันเฮาไปเห็นหน้าบ่ไงบ่บ่ไม่มีอ่ะอืมบ่มี ันนี้มันดินเฮือนเาติมอือแม่นอแม่นอาอันเฮาคือบ่ซ่อมแปลงเฮือนให้มันใหญ่ก็ไ่้บ่ได้เป็นแม่นนปีนี้นี่เอ้ยเกิดลูกน้อยตัวนี้นี่กุเห็นบ่ลดอ๋อมีลูกน้อยเออลูกเอมลูกกตัวนี้นี่กไปเนหมดส่งคนยาวตัวนี้เลูกยิงตัวนี้นี่กอยู่ห้องซ่า ดไปเฮียนมดตัวนี้นี่ยสร้างคนลูกเหย้าตัวนี้ไปเฮียนมดนี่บ่มีคนสวยผอบสวยแม่ตัวนี้นี่ยเฮ็ดมันยังเห็ดบอลลกไปเฮ็ดไทยตัวนี้เนี่ตุ้มเฮ็ดบอลลอกเนี่ไอ้คนเดียวสิเนี่ยเนาะเดี๋ยวนี้โอ้ก็คือไอเฮ็ดผู้เดียโน่เฮ็ดก็ได้น้อยโเนอะผู้เดียโนอเอื่อยก็มีลูกน้อยตลอดเนาะเอื่อยบวกกินยาคุ้มเนี่ย บ่ไปกินตัวนี้เนี่ยกูบุบพอเก็พันยาตัวนี้เนี่ไปสัตยาตัวนี้เนี่กูกินด้วยอ๋อกินก็มีค uh, ือเก่าวไปบุได้กินเอบ่ได้กินจัทเถื่อนอ่ะบ่ได้กินจัแชทออืมไปไปซาตัวนี้เนี่ยกูซาบ่พพอตัวนี้ก็พันยาตัวนี้เนี่ยเลือกเลยอกไล่มาไล่อ๊บตัวเลือกตัวนี้เนี่ย ไอ้ยาเนี่ไอ้หมอเขาไปซักนู่อ๋อไอ้เอ๋ไปซักเอาซักยาคุ่เหมือนที่แล uh, si. ้วว uh, ันน uh, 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 so oh, ี้เป็นเลือดแล้ววันนี้อ้ยยานไอ้ไหว้ซักเนาะเออแล้ววันนี้อู้ยุ้สุก้วยตัวนี้นี่ก็มีเงินไปซื้อยามาซัดซัดตัวนี้นี่กูดีแล้วมายุ้เฮือนตัวนี้นี่ไปเห็นเงินกูเห็นมาได้เงินตัวนี้นี่ตายแล้วเพราะตอนตอนนั้นเอ๋เคยไปยุ้ยสุก้วยอ่ะอ Ồ, oh, chắc bia chắc quen. Oh, so quay tony bayu soapy ông bayu này, pay đây, pay you took hang tony bayu soapy, you guy up bayu tung phong vin lengon lengon libo hai bayu bayu tatai bayu libo bayu bayu tatai bayu libo bayu tatai bayu libo bayu tatai bayu libo bayu tatai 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 bayu สองมือนสามหมื่นสองสามหมื่นต่อปีเออแล้วเขาเขากลับจากชนกวยมาอยู่เฮือนนี่ได้โดนละบ่ออืแม่นได้ได้จักเดือนแล้วเขามาอยู่เฮือนอยู่เฮือนตัวนี้นี่ได้ได้ปีปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้วเนาะก็คือเขาลูกจากชนกวยพุ่นมาเนาะอ๋อก็คือตัวนั้นไปรับจ้างชนกวยอยู่ต้นเพิงเนาะได้ปีหนึ่งสองสามหมื่นเออแล้วลูกป้าทั้งหลายลูกน่ะอื ตัวนเน่ยกบยูเฮือนตัวนี้โอ้นี่มันลูกมั้งเนาะเออโอ้สบายดีไหมหน่อยสบายดีไว้ยสบายดีไหมสบายดีไหมเออสบายดีไหมอนางน้าแม่ใี่มามบุญเดียวอ้าจะเอาเงินให้ผุนละสองสามพันนางรึงนางนางผุนันพ่อแม่เนาะโอ้อาผุนนี่ซื้อยัง ตัวนี้ในท้องบุญจัน,จนบุญจันอ๋อผู้นี้ตัวนี้วิไลเนี่ยวิไล่ผู้นั้นตัวนี้ในเมนนางกาเชียนางกาเชียนางผู้นี้น,น,น,น้นนอยตะกี้เนาะผู้น้อ,อ,นนอยๆตะกี้ชื่ออย่างลูกชายน้อยตัวนี้ในเมนดีฮะดีฮะปวดล่อ๋อผู้น,นี้หลายดีพี่น้องแน่นเล็กน้อยนะ ไปซื้อขนมมาเนี่ยยิ่ใจเนี่ยคนกินแม่อันนี้แม่เมื่อน้องน้อยตัวนี้เนี่แม่ลาเชิงลาเชิงหญิงลาวเชิงหญิงลาวคนนี้เนีนั่งนังเลียนั่งเรีย1หนึ่งสองสามสี่ห้หกหคนเจ็ดแปดเก่ายังสามยังสามดียังยังสามยังสามคนมามาเน้อโอ้หลายอหลีเลยเนาะพี่น้องน้อ พอเขาเอาเงินทั้งใดให้เขาเจ้าซื้อขนมกินซะหน่ะบ่มี่บะมี่มุหย่างมุหย่างกูบ่มีเฮ็ดนี่ยนี่อันซื้อขนมมันเอาเงินทั้งใดซื้อโอ้เสี้ยวผ่านติ่เบิ้งเบิ่งเบิ้งเบิ่งโอได้อีได้นงินแล้วล่ะโอ้ผ่านนี่เสี้ยวได้เงินน่ะนี่น่ะโอ้เนี่ยเพิ่นเพิ่นเสี้ยวอันนี้เนาะโอ้เขาเสี้ยวนี่ให้เพิ่นแล้วเขาเอาเงินให้ติเพิ่นเอาเงินให้ติ ด้ง่ายอันเขาหี้นจะคนอันนี้เขาเนเ้นรเ่เออตรงนี้นกบกูไป,นนไปฮียนกันนไปหี้นพุนีก็ไปแล้วเนาะต,ตรงนี้นี่อยู่อนุบาลอนุบาลพุนันได้ปอนย,ยังอนี่น่งอยู่้องปปเนาะเนาะนียัง,งเเขาใท่เน,นาะนเขาุนันก็บพวกเขาเราสามคนเขาที่สามคนอ่ะสคนตัวนี้ในเขาบดอ๋อสคนตัวนี้ในยุห้องปอห้าเนาะแล้ว แต่ละปีมากกว่าเฮ็ดให้เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนาะน้องนี่ถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจบุญเฮียน่ะเอ้ยอยากให้เพิ่นช่วยยังก็บ่มับ่มีบ่อยากอยากให้เพิ่นช่วยเหลือยังสินะบ่บ่ญยายบ่อยากบ่สมมุติว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเฮีนนะเพิ่นเพิ่นอยากษช่วยนะเอ้ยอยากได้ยังนะเขาบ่เอาเอาเอาเขาเอา ผาเอาแน่เงินเอาบ่อืมเนเปานนอบ่เอาเอาบ่เอาอยากได้หยังอยากได้หยังบ่บ่สร้างเว้าแหละโอเพิ่นบ่สร้างเว้านะพี่น้องเนาะแล้วแต่อันจิตใจเพิ่นเนาะอยากให้หยังก็เอาหมดเนาะอือ๋อเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้เว้าเนาะเพราะว่าเป็นของคนอื่นซิซะเบิ่งตามเเนาะก็คือ เอ้าตัวนี้นิยุสได้มาเด้อโอ้น้องอยู่บ้านปุ้งลาดเมืองเผาดมนะโดยมาไม่เห็นครอบครัวหน่คนแนะนำมาว่ามีลูกหลายสั้นก็เป็นครอบครัวน้อยๆเนาะเฮือนน้อยๆเนาะทุกอย่างเนาะอืมห้าก็เลยว่าเขามาถามเบื้องเงินเลยเนี่ยน้อยๆสองคนกินขนมน้องถามอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนี้เอื้อยยักได้ดยักษยักให้เพิ่นช่วยหน่อยกเอาเอายัง มันย่างก็เอาไม่เอาเข้าให้ยังก็เอาเนาะโอโดยมันย่งนี่ก็เอาโดยโดยอู้ก็ลูกหลายแท้เนาะโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนีได้ผู้นี้แล้วก็ไปกินยาซะเนไปเกิดอยู่สุสาตแน่ๆบวัดเกิดได้หมดตัวนี้มานี่กินยาหรือกินยาบ่ฮาเกิดแล้วบ่ฮาเกิดแล้ว หลายหลายคนตัวนี้ในโบฮกเกิดแล้วแม่โน่กินยาซะเนื้อมันหลายคนเ่าเลี้ยงประอนแม่โน่โบมีเข่ามียังไงเขากินเนื้อเฮเฮามันสอกเงินกว่ายากเด้อโบมีแนวสอกเด้อเดี๋ยวนี้ก็อาศัยแต่อ้ายผู้เดียวเด้อเนาะอายเฮ็ทายก็ได้กินเด้อเนาะเอื้อยก็ลูกน้อยไปทางใดก็บ่ได้เนาะอือแม่นอ๋งสี่ห2 4 5 6คนทั้งนี้แม่น่ะ โมเนเดี้ม่นเข้าผนี้สองสี่หาหกอ๋กคนกับผูอุ่มเอาให้นองนอง <laughs> อมีลายยรไห <laughs> นเขาเจ้าเงินไปให้ลูกเจ้าสื้อขนมเนะ่ <laughs> หกคนสองสีห่หกห้าหกสามสิบให้พระหาพันกบเนีย <laughs> นางลงหน่อยนางลง <laughs> นางลง <laughs> อ่านางลง เอาไว้ซื้อขนมให้ลูกกินมื้อนี้เฮาบ่ได้ถือเงินมาหลายเออข้อใจไรเอออเอ้าข้อใจนะน้องเนาะเจ้าเจ้าก็คือมื้อหน้ามื้อไหนเนาะฮักมีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยเหลือมาเฮาักจะมาช่วยเหลือเนาะเข้ากินจักได้นาะเข้ากินเนาะเออแม่นเอ้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้บ่มีข้าวกินแม่นบ่เข้ากินตัวนี้ได้ได้สี่สิบเปอร์ห้าสิบเปอร์นี่กูโคกินอ๋อเออบ่บ่ได้ ได the right. no ้ตัวนี้นี่เซาไปเปาที่นี่กูบ่พอกินอ๋อเดี๋ยวนี้ยังเหลือบ่ข้าวเปลือกคั่นะยังมีอยู่บ่มีอ๋อยังมีจักเปากมีอ้าวนีได้ตว่ะยังจักเปานี้ยามว้ายันเเปาอ๋อโดยกอีกจักประมาณเดือนนึง2เดือนหมดแล้วเนาะอือโดยอือกลูกลาย้เนาะ เอาไงบ้าันก็นองจะได้กลับพันเนอเอ่อเอาไงขอบุขอบใจพันเด้อืมพน้มือขอบใจพันเด้นั่นนี่ยันี่อืมาหล่้อยน้อยขอบใจปะเอขอบใจป้าบุ้เออขอบใจเ้าบุงขอบใจเด้อขอบใจเออขอบใจเอเอาน่อยปะ่้วขอบใจเลอเออน้อย้า เอาใจเลยเนาะเอาเอบใจเจ้าน่ะเอาใจเอาใจเอาชาวนับกราบกันได้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เขาก็ได้หูอ่าที่ไปที่มาของเพื่อนเป็นเทียบห้อยนะเพราะว่าครอบครัวเพื่อนนั่นอ่าไปฮับจ่างส่วนกล้วยเนาะอยู่ส่วนกล้วยของอ่าคนจีเนาะอยู่ทางเมืองต้นเพิงเนาะแล้วก็อ่าได้เงินก็ปีหนึ่งสองสามมื้อเนาะเพื่อนเราเนาะก็บ่พอกินนะจริงว่า พากันกลับมาเฮือนมาเฮทัยคือเก่าแต่ว่าปีแล้วนี่เพื่อนเฮทัยกับคู่เดียวนะเฮน้อกก็คือทั้งผัวของเพื่อนแหไะไปเฮ่นนะ่วนลูกก็ยังน้อยแล้วก็เมียก็เอาลูกน้อยเก่าคนน้องเดี๋ยวนี้ลูกนะพาทุกคิดโบ้คือกันเนาะเบิ้งผู้ใดก็อมต้มเต็มเด็กหน่อยเนาะมีหลายขนาดเลยก็โอเคเนาะี่น้องสำหรับอานาใดเนาะฮักยากช่วยเหลือเคสนี้เนาะก็สามารถติดต่อมาหาวาได้ ทางเฟสทางไลน์คือเก่านะพี่น้องนาะบ่กว่าจะเป็นเสียผ้า,าพรเนานะอย่างต่างๆเขาซอกเขาซานเนาะ้ากทานไดย้ยักษ์เฉลือก็สามารถติต่อมาเคาไดใดนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมในคลิปต่อไปนะพี่น้องนาะสบายดี